รุ่นอะไรยังต้องบอกอีกไหมลูกค้า กว่าจะได้มาแสนจะยากเลยบอกเลยนะคะ ว่าใครกำลังหา Kia Carnival นะคะ รุ่นท็อปสุดมีซันรูฟนะ ขอย้ำนะมีซันรูฟเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ลูกค้าหาใช้กันเยอะมาก และการขอบอกเลยนะคะ ว่าราคาลงมาเยอะมาก และอยากดูกันแล้วใช่ไหมคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปสุดดีเซลนะคะ ที่เขาเรียกว่า SXL นั่นเองลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ ตัวท็อปนะคะจะมาพร้อมด้วยแม็กลาย two-tone นั่นเอง และบอกเลยนะคะ มีระบบกล้องรอบคัน มีระบบเตือนจุดอับสายตาครบเลย และลูกค้าอยากรู้ไหมว่าข้างในหรูหราขนาดไหนสีอะไร ใครเคยเห็นบ้าง ไม่เคยมาดูพร้อมกันเลยนี่เลยนะคะ ภายในสีน้ำตาลสุดหรูทั้ง สิบเอ็ด ที่นั่ง ลายเฉพาะตัว SXL เท่านั้น ต้องบอกลูกค้าก่อนนะ คันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ รถเพิ่งมาเลย และที่การชอบมากที่สุดลูกค้าดู หน้าจอกับหน้าปัดเรือนไมล์นะ โอ้โห เชื่อมต่อกันแบบสวยหรูมากเกียร์นะคะ หรูจริง คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปโชคดีมาก เพราะว่ามันได้ประตูไฟฟ้าถึง สาม บานนั่นเอง นี่หูหายากแต่เราหามาให้ได้แล้ววันนี้ลูกค้า สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ เบาะใหม่สวยหรู และมีซันรูฟนี่สองช่องเลยนะ เปิดปิดไฟฟ้าด้วยนะลูกค้านี่ทั้งหมดเลย และพอไหมอ่ะถ้ายังไม่พอมาดูนี่เลยนะคะนี่จ้าคู่มือเอกสารคือครบมากๆนะ แล้วก็นี่ warranty ศูนย์ยังอยู่นะลูกค้า ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น นั่นเอง แล้วก็นะคะรถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะด้วย เป็นไงล่ะ ได้รถสวยแล้วมันชื่นใจลูกค้าเนาะรถสวยเข้าศูนย์ดูแลดีนะคะ เป็นใครไม่ชื่นใจล่ะเนาะนี่แล้วนะคะภายในใหม่มากนะคะ อันนี้คือการบอกเลยนะ ว่าถ้าล้างออกมานะ คือใหม่จริงนะคะ แล้วก็นะคะฝาท้ายไฟฟ้าด้วย นี่ลูกค้าวนให้ดูเลยนะคะ ให้ลูกค้าดูเลยว่า เฮ้ยใหม่จริงสวยจริงเป็นยังไง แล้วเบาะนี่อันนี้คือเบาะนะลูกค้าแต่เขาซ่อนจนแบบเนียนกิบอะนี่ คือเบาะใหม่มากไม่ได้นั่งเลยสี่แถวแล้วถ้าเราพับ นี่เลย อันนี้คือความมหัศจรรย์ของ Kia Carnival เขา ซ่อนเบาะได้เนียนกิบมากนะคะ ออปชั่นดีสุดในตลาดจริงนะคะ เป็นรถตู้ที่พรีเมียมจริงนะ ต้องบอกลูกค้าก่อนว่าถ้าใครอยากได้รถตู้นะ ที่พรีเมียมขับดีช่วงล่างดี ให้คุณพ่อคุณแม่หรือลูกนะ ตอบโจทย์จริงพอเป็นรุ่น SXL จะมีหน้าจอถึง สาม จอเลย แล้วมีบันไดให้ด้วย คันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากลูกค้าโอ้ยไม่อยากโชว์อยากโชว์ ไมล์แปดหมื่นเท่านั้นนะ ได้สีขาวภายในสีน้ำตาลเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าดูเกียร์ก่อน โอ้โห เกียร์รถนะคะ ไม่ใช่รุ่นรถ เกียร์สวยมากนะคะ เฉพาะรุ่น SXL เท่านั้นนะ เกียร์แบบปุ่มกดนั่นเองนะคะ แล้วจะได้ Memory Seat ถึง สอง ตำแหน่งนั่นเอง การถึงได้บอกว่าใครหาอยู่จะพลาดหรอ ขนาดการเองอะยังหายากเลยลูกค้า วันนี้มาพร้อมด้วย โอ้โห รถสวยมันน่าปลื้มใจ และห้องเครื่องใหม่มาก คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง นะ แต่เดี๋ยวการขอล้างอีกสักนิดหนึ่ง อันนี้คืออยากโชว์จริงนะคะ อยากให้ลูกค้าเห็นเลยว่ารถที่ยังไม่ได้ล้างของเรานะคะ ก็สวยเหมือนกัน และเป็นรุ่นที่ลูกค้าถามกันเยอะมาก และการพยายามหาวันนี้หามาให้ได้แล้ว กับ Kia Carnival สีขาวนะภายในสีน้ำตาล เพราะว่าเป็นรุ่นอะไรลูกค้า SXL ตัวท็อปสุดนั่นเองมีซันรูฟนะคะ วันนี้การบอกเลยว่าใครที่อยากรู้ราคาอยากทราบราคา inbox มาถามได้เลยนะ เพราะว่าเราขอล้างก่อนเนาะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะ อยากจะให้ลูกค้าเห็นสวยๆล้างแล้ว บอกเลยว่าคันนี้สภาพป้ายแดงแน่นอน